จังหวัดกำแพงเพชรซึ่งเราได้เลือกเป็นสนามที่เจ็ดของปีนี้ แล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์จากเจ้าของสถานที่คือทางห้างหุ้นส่วนจำกัดโรงงานผลิตมันเม็ดแข็งเกียรติสงวน กุ้ยหลีง้วนของคุณสุรินทร์ปอตระกูลรวมถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าคน แล้วก็จำนวนผู้ชมกว่า สี่แสน คนที่เข้ามาอยู่ในรายการนี้ สำหรับปีนี้ได้กำหนดโปรแกรมไว้ทั้งหมด สิบ สนามเช่น
ปรบมือด้วยครับปรบมือด้วย นะครับ
เชิญครับ ออกไม่ได้ครับ ตรงนี้ก็คือ เราให้ท่านซ้อมชั่วโมงกว่านะครับ คนที่ได้ซ้อมมาก
สองคู่ที่สามสองศูนย์หกกับสองสองเก้า ไปมาแล้วครับโอ้โห แหมไปนี่แถไปหาคนดูตลอดแล้วครับ เวลาเป็นของช่องหกกับสองสองเก้า ผู้สุดท้ายครับผู้ที่สี่ในเที่ยวแรกสองหนึ่งหนึ่งกับสองหนึ่งเจ็ด สองศูนย์หกนั้นออกตัวได้ดีแล้วครับโอ้ยดูแล้วไม่น่ามีปัญหา เวลานั้นเจ็ดห้าแปด ในช่อง ไปแล้วไม่เบาดูแล้วช่องเอสองศูนย์หก มองไม่เห็น ไปแล้วไม่พอแล้วครับเที่ยวแรกเป็นของสองหนึ่งห้า เวลาเวลาเป็นของสองห้ามเล่นการพนันนะต้องแบ่งยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้มาไปแล้วครับช่องเอ สองศูนย์หก เอ สองศูนย์สอง บี ไปฟ้าแล้วครับผู้นี้ไปแล้ว โอ้ยดูแล้วสูสีแล้วครับ เวลา เวลาเป็นของช่องเอ เอ สองสองแปดปีรอไว้ โอ้ยชิงออกตัวได้ดีนะครับ ในช่องเอ นอกจากพ้นตารางแล้วยังชิงออกตัวได้ก่อนด้วยนะครับ สองแปดปีคู่สุดท้ายนะครับสองหนึ่งเจ็ดเอ ไปแล้วว่ายังไง โอ้โห แม่ช่องเอนั้นค่อยขยับขึ้นไปค่อยขยับขึ้นไป เวลา ฟาวคู่นะครับ สำหรับคู่นี้นะครับท่านผู้ชมที่ฟาวคู่มาดูในรอบแปดพันแล้วครับ สายพานเตรียมตัวสายพาน ไปฟาวครับอุ้ยสองเอ สองสองแปดนั้นออกตัวได้ดีนะครับ ยาวหรือเปล่า หนึ่ง แกไปท่องกับกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยว เหี่ยวหวีไปเหี่ยวหวีมาเหี่ยวทั้งปี เดี๋ยวมาดูในรอบแปดพันแล้วครับ ครับ เตรียม ล่ะ เตรียมเดี๋ยวนี้เป็นคนแบบนี้แล้วอ่ะ ฮะ อ๋อจ่าเตรียมบอกเป็นลิตร
ครับก็อยากจะเชิญชวน หมู่สมาชิกนะครับโดยเฉพาะชาวเมืองใหม่ทั้งหลายเราไปพบกันสนามต่อไปเป็นสนามที่แปดนะครับ ไปที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ายจักรพงศ์นะครับที่นั่นก็ยังเหมือนเดิมเสาร์ซ้อมอาทิตย์แข่งโดยเฉพาะคนดูหรือว่าคนที่ไม่เคยแข่งขันเลยและอยากจะลงแข่งขันนะครับลองดูกับโครงการนี้นะครับก็ไปวันเสาร์เที่ยงลงทะเบียนนะครับในวันเสาร์อย่าลืมนะครับว่ารายการนี้เป็นรายการของพวกเรามือใหม่โดยเฉพาะนะครับฉะนั้นเราต้องไม่พลาดสำหรับวันที่หนึ่ง สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เราไปพบกันที่จังหวัดปราจีนบุรีครับ